ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีอัปเดตกันอีกแล้วนะครับมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะฮะมีทั้งกิจกรรมนะครับมีทั้งตัวใหม่นะโอ้โหแล้วก็มีทั้งระบบใหม่เข้ามานะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ามาในส่วนกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมแรกสัปดาห์นี้ก็คือกิจกรรม summon นะครับเพียงแค่ทุกคนเนี่ยสุ่มนะครับ summon นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับก็จะได้คัมภีร์ในตำนานไปนะครับหนึ่งใบนะฮะก็ระหว่างทางนี้ก็จะมีแจกคัมภีร์เสริมให้ด้วยนะฮะกิจกรรมถัดมานะครับกิจกรรมนี้เลยฮะเป็นกิจกรรมที่มาพร้อมกับระบบใหม่นะครับเป็นระบบดันกิวนะเป็นระบบดันกิวนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้าร่วมนะครับอ่าเข้าร่วมนะตามจำนวนครั้งนะครับที่กำหนดก็จะได้ไอเทมต่างๆนะครับทรัพยากรต่างๆเนี่ยที่จำเป็นนะครับไปใช้ก็สำหรับวิธีการเข้านะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถกดไปตรงนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมจะเข้าไปที่หน้ากิวนะครับอ่าเข้าไปที่กิวแล้วก็ไปที่จู่โจมกิวนะฮะอ่าคุณผู้ชมก็จะพบกับดันนะครับดันกิวนะครับเพียงเพียงคุณผู้ชมเข้าเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับแต่ละครั้งไปนะครับวันหนึ่งเนี่ยก็จะเข้าได้สองรอบนะเอออย่าลืมเข้ากันด้วยนะสำหรับคนที่มีกิวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกิวก็ หากิวอยู่นะครับหากิวอยู่นะครับอ่าหากิวอยู่ได้เลยนะครับก็จะได้รับของมากมายนะครับได้รับของมากมายเลยนะฮะก็อย่าลืมหากิวเข้ากันด้วยนะครับมาในส่วนของกิจกรรมถัดมานะครับกิจกรรมมาจะเป็นกิจกรรม dungeon ลับนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้า dungeon ลับนะครับเข้า dungeon ลับแล้วก็กำจัดมอนนะครับทำตาม quest เนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ทรัพยากรคือแบบครบครันมากๆนะครับเอ่อได้น้องแองเจลิงห้าดาวด้วยนะครับได้เพชรนะครับเอ่อสูงสุดคุณผู้ชมจะได้ที่คัมภีร์ในตำนานด้วยนะครับหนึ่งใบนะฮะก็อย่าลืมเข้าไปทำนะครับกิจกรรมเนี่ยมีระยะเวลายี่สิบวันนะก็ทำได้ครับทำได้เรื่อยๆนะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะลงได้สิบครั้งเนาะส่วนวิธีการลง dungeon ลับอยู่ตรงไหนนะครับคุณผู้ชมจะต้องผ่านเนื้อเรื่องหลักอยู่ที่ประมาณหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็มาที่ไคลอสนะครับเมนูไคลอสตรงนี้นะฮะที่ด้านบนนะครับเป็นคำว่า dungeon ลับอยู่นะครับคุณผู้ชมเข้า dungeon ใหม่ก็ได้นะครับเพียงแค่แจมคนอื่นเข้าไปนะฮะแจมคนอื่นเข้าไปนะครับคุณผู้ชมก็จะเสร็จสิ้น quest แล้วนะครับถ้าหากใครมีเม็ดลุงนะครับหนึ่งร้อยเม็ดก็สามารถเปิด dungeon เองได้นะเข้าได้ไม่จำกัดนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ่าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้าได้ไม่จำกัดเข้าได้เรื่อยๆนะครับมาสู่กิจกรรมที่สี่กันครับกิจกรรมนี้เนี่ยคือกิจกรรมคำขอนะครับที่ส่งเข้ามายังกิลกิจกรรมนี้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้าร่วมกิลแล้วใช่ไหมฮะคุณผู้ชมทำ quest คำขอกิลครับคำขอกิลอาจจะอยู่ในส่วนนี้นะครับเข้าไปที่กิลนะครับแล้วก็ไปที่ศูนย์รับคำขอนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำได้สามครั้งนะคุณผู้ชมผมแนะนำว่าให้ทำครบสามครั้งทุกวันนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ครับคุณผู้ชมมีเวลาอยู่ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับรวมวันนี้น่ะคือเขาเขียนหกวันสิบเอ็ดชั่วโมงใช่ไหมรวมวันนี้ด้วยก็เป็นเจ็ดวันใช่ไหมฮะถ้ารวมวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ทำสามครั้งนะครับซึ่ง quest สูงสุดที่ให้ทำก็คือยี่สิบครั้งนะถึงจะได้เดวิลมอนนะครับที่ up skill นะครับห้าดาวมาหนึ่งตัวนะครับแปลว่าคุณผู้ชมพลาดได้แค่หนึ่ง quest เท่านั้นผมแนะนำว่าคุณผู้ชมจะต้องทำสามครั้งในทุกๆวันนะครับพลาดได้แค่ครั้งเดียวนะเออจะมีหนึ่งวันนะครับที่ทำสองครั้งนะครับพยายามอย่าพลาดนะครับเพราะว่าตัวเดวิมอนเนี่ยดีมากครับ up skill ห้าดาวนะครับสำหรับตัวห้าดาวแล้วเนี่ย skill เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับมาสู่กิจกรรมสุดท้ายนะครับสุดท้ายแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดของคลิปนี้นะครับก็คือกิจกรรม roulette arena นะครับอ่าเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้าเล่น arena นะครับอ่าเข้าเล่น arena คุณผู้ชมก็จะได้แต้มมาครับหมุนรูเล็ตนะครับได้เรื่อยๆนะฮะกิจกรรมนี้มีทั้งหมดหกวันนะครับวิธีการได้รับแต้มเนี่ยคุณผู้ชมสามารถดูได้ที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะขึ้นมาว่าจะได้รับแต้มทางไหนได้บ้างนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเข้าร่วม arena ก็จะได้หนึ่งแต้มนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชนะก็จะได้สามแต้มนะครับ ถ้าเสมอได้สองแต้ม แล้วถ้าเกิดแพ้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้หนึ่งแต้มนะครับ และมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนเข้าร่วม arena ดวลเดือดนะครับ arena ดวลเดือดนะฮะ อาร์ ที เอ นั่นเองนะครับเพียงคุณผู้ชมเข้าร่วมก็จะได้สองแต้มนะครับ แล้วก็ถ้าชนะก็จะได้สามแต้มนะครับ เสมอได้สองแต้ม แล้วก็แพ้ได้หนึ่งแต้มนะครับ เอามาหมุนรูเล็ตเล่นกันนะครับ มีได้ทรัพยากรมากมายนะครับที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับ มาในส่วนของระบบแรกครับ ในส่วนของระบบแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็จากกิจกรรมก่อนหน้านะครับ ว่าคุณผู้ชมจะเห็นได้ ได้เห็นแล้วนะครับว่า arena ดวลเดือดคืออะไรนะครับ arena ดวลเดือดเป็นระบบใหม่นะที่เพิ่งเปิดเข้ามานะครับเป็นการต่อสู้แบบ real time นะครับอ่าถ้าผู้ชมเข้ามาเนี่ยจะใช้ตั๋วแยกกับ arena ทั่วไปนะครับจะใช้ตั๋วแยกกันนะเนี่ยจะเป็นตั๋วสีฟ้านะครับทุกวันเนี่ยจะมีเวลาอยู่นะครับจะมีเวลา สิบโมงถึงเที่ยงไอ้สิบโมงถึงบ่ายโมงนะครับบ่ายสองถึงสี่โมงนะครับแล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้า arena ดวลเดือดเนี่ยได้ตามเวลาที่จำกัด ถ้าเกิดเข้าก่อนก็จะไม่มีเอ่อไม่มีแต้มแรงขึ้นนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมยังไม่เคยได้ลองเข้านะครับถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับเกิดมีคุณผู้ชมที่ทราบนะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับในระบบนี้นะกลับมาสู่ระบบใหม่นะครับอีกหนึ่งระบบนะฮะอ่าอันนี้ไม่ได้เรียกว่าระบบนะเป็น dungeon ใหม่นะฮะที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็น dungeon ปราสาทเงาขาวนะครับเออ dungeon ปราสาทเงาขาวนี้คุณผู้ชมจะได้อาวุธที่เป็น awake นะครับสองดาวนะฮะ awake สองดาวนะครับดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าคุกสายหมอกนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าแล้วก็ฟาร์มกันนะครับใครที่พลังถึงแล้วใครที่พลังที่ยังสู้ไหวแล้วนะครับอ่านั้นที่จะเป็น dungeon ที่ระดับสูงขึ้นที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาท้าทายเพิ่มนะครับแล้วก็ได้อุปกรณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นอัพค่าพลังกันขึ้นไปนะครับก็อย่าลืมมาเข้ากันนะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับเป็นในส่วนของเอ่อ summoner นะฮะเป็นในส่วนของ monster นะครับที่เข้ามาใหม่นะฮะนักล่าแวมไพร์นะครับนักล่าแวมไพร์ก็จะมีทุกธาตุให้คุณผู้ชมได้เลือกเลยนะครับผมได้ลองอ่าน skill ของน้องแล้วนะครับจะเรียกน้องไม่ได้ของพี่เขาแล้วนะฮะของพี่เขาแล้วนะครับค่อนข้างโหดมากนะค่อนข้างโหดมากเลยทีเดียวนะครับเออโดยเฉพาะเออโดยเฉพาะไฟนะครับน้ำอ่าแล้วก็เป็นมืดนะครับที่ผมคิดว่าผมอยากได้นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะโหดมากก็คือจะเป็นสามธาตุนี้นะครับที่โหดสุดๆไปเลยนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยโหดเหมือนกันนะครับโหดเหมือนกันแต่ว่าตามสถานการณ์ที่ใช้นะครับตามสถานการณ์ที่ใช้ก็ถ้าสำหรับใครที่สนใจนะครับตัวใหม่นะฮะก็มา summon ได้นะแล้วก็มีกิจกรรม summon อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งด้วยใช่ไหมก็คือเพิ่มอีกห้าสิบครั้งก็ได้การันตีนะครับมาแค่สิบสามวันนะสิบสามวันก็หมดแล้วนะครับก็อย่าลืมมาจับจองกันนะครับพี่ก็สุดจะเท่แล้วก็สุดจะเก่งมากเลยนะครับในอีกหนึ่งส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ดีมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือใครนะที่ยังไม่มีน้องเหมียวบัตรเมาธาตุลมนะครับที่ได้จับจองกันนะก็คือตอนนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่อง monster นะเข้ามาใหม่สองบทนะครับก็คือเป็นเหมียวบัตรเมานะครับที่เป็นธาตุลมนะครับอันนี้คือตัว top ของเหมียวบัตรเมาแล้วนะคุณผู้ชมที่ยังไม่มีเนี่ยสามารถเข้ามาทำได้นะครับรับน้องเหมียวไปตีบอสถล่มดันให้พุนกันไปเลยนะฮะอ่าส่วนอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นเนื้อเรื่องของน้องตัวใหม่นะครับแต่ว่าเป็นธาตุลมนะฮะถามว่าธาตุลมนี้ดีไหมนะครับผมจะตอบเลยว่าดีเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันแต่ว่าจะต้องใช้เป็นตัวที่ผูกพันธะจิตกับเรานะเป็นตัวที่เรา control นะครับแล้วก็เออถ้า auto เนี่ยจะไม่โหดเท่าไหร่ครับต้องเล่นมือนะถึงจะโหดตัวนี้นะครับอ่ายิ่งเออเราบริหาร mana ดีเท่าไหร่เนี่ยน้องเขาจะยิ่งแรงมากครับยิ่งแรงมากๆเลยนะฮะลด def ด้วยนะครับอ่าค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับก็มาในส่วนสุดท้ายนะครับส่วนนี้เนี่ยก็ เป็นส่วนที่ใครที่สำหรับสายช้อปปิ้งนะสายช้อปปิ้งก็จะมีแพ็คใหม่เข้ามาด้วยเป็นแพ็คจู่โจมกิลนะครับหนึ่งบัญชีนะจะซื้อได้สองครั้งนะครับซื้อได้สองครั้งเท่านั้นนะฮะก็อย่าลืมมาจับจองกันได้นะสำหรับคนที่ช้อปปิ้งนะครับชอบช้อปปิ้งนะฮะอยากเสียเงินนะครับอยากเสียเงินเสียทองก็สนับสนุนผู้พัฒนานะครับก็มาจับจองกันได้นะครับในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นส่วน costume นะครับ costume นี้เป็น costume ของราชินีน้ำแข็งนะครับราชินีน้ำแข็งใช่ไหมผมลืมชื่อแล้วฮะราชินีน้ำแข็งจริงด้วยครับโอเคฮะราชินีน้ำแข็งนะครับก็จะเป็น costume เออฤดูใบไม้นะฤดูใบไม้ผลินะครับค่อนข้างสวยเลยนะค่อนข้างสวยใช้ได้เลยนะครับก็ใครที่ชอบน้องหรือเล่นน้องอยู่เนี่ยราชินีน้ำแข็งไฟเนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มบอสดีมากนะเออถ้าใครมีน้องราชินีน้ำแข็งไฟอยู่แล้วนะครับจะสนับสนุน skin ที่สวยงามเพื่อไปฟาร์มบอสได้ครับอยู่ในชุดแปลงร่างนะครับต่อมาเป็นในส่วนของ skin ของตัวหลักเราเองนะครับเป็น skin ชุดฤดูใบไม้ผลินะครับสุดโรแมนติกโอ้โห my god ชุดนี้เนี่ยเออออกจะฟุ้งฟิ้งนะหวานแหววนะครับโอ้ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะสวยเหมือนกันนะครับเออผมชอบผมมากครับผมน้องนี่น่ารักมากเลยนะฮะโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเอ่อการอัปเดตกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะไม่มากก็น้อยนะครับเอ่อถ้าเกิดอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมตกหล่นอะไรก็ขออภัยไว้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเรือเป็นแก๊งเดียวกันในช่อง GanGgap GG จ้า